ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเหรียญ ของหลวงพ่อสิงห์ วัดเขาหวาย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองมาให้ชมกันนะครับ จะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสิงห์ เหรียญนี้ สร้างไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ มีสร้างเนื้อทองแดง เนื้อเงิน อัปปาก้าก็น่าจะมีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ทองคำก็น่าจะมีครับ แต่ว่าไม่ทราบจำนวน จำนวนสร้างก็หลักพันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อสิงห์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า พระอธิการสมศักดิ์นะครับ นะครับ พระอธิการสมศักดิ์ ทิตาจิตโตนะครับ วัดเขาหวาย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สองห้าหกหนึ่ง เหรียญนี้ หลวงพ่อนบ สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสวนขนุนนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นญาติกันนะครับ
อยากกินอะไรยายเทีย
เพราะว่าเหรียญเนี่ยหลวงพ่อ
อยากกินอะไร
หลวงพ่อนบเนี่ย เขาจะ มาเสกให้ที่วัดเขาหวายทั้งหมดเลยนะครับ
ซื้อมาให้
ที่ว่าหลวง หลวงหลวงพ่อสิงห์เนี่ยเขาจะสร้างพระแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย
จีนทำน้ำยา
ก็จะหลวงพ่อนบจะมาปลุกเสกให้ทุกทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ
เอง
เพราะว่า เขาเป็นญาติกันอ่ะก็เป็นอาเป็นหลานกันนะครับ
เดี๋ยวหนูทำให้
อืม อันนี้หลวงหลวงพ่อสิงห์เนี่ยสร้างพระก็ค่อนข้างหลายรุ่นแล้วนะครับ
ไม่ต้อง นี่หรอก
ตอนนี้
ทำน้ำยาไม่เผ็ด ไม่ต้องฝากหลังหรอก้
คือตอนนี เหรียญรุ่นแรกเนี่ยราคายังไม่แพงนะครับ หลวงพ่อนบปลุกเสกให้ด้วยนะครับ
ฮะ
ของดีน่าเก็บนะครับ ถ้าแพงมานี่ก็ จะมาเสียดายกันนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อนบ ปลุกเสกให้
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อสิงห์ในนั่งนะครับ นั่งเต็มองค์ คล้ายๆก็ เหมือนเสมาหลวงพ่อทิมนะครับ คล้ายๆกัน
คืนนอนไม่ได้เลยปวด
เนี่ย ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นยัน สวย ออกแบบได้สวยนะครับ ออกแบบได้สวย สวยมาก
ไม่ต้องฝากตังค์หรอก
ก็ตอนนี้ค่านิยมยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับเนี่ย ยังไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดใคร เก็บสายหลวงพ่อนบนี่ เก็บของพ่อสิงห์ด้วยก็
อยากกินขนมจีนน้ำยา
ก็เก็บได้นะครับ ลองพ่อนบเสกให้นะครับเนี่ย อืม อันนี้เป็น
ทำน้ำยา
แต่ผมสังเกตนะครับ สังเกต
นั่งคุยแล้วลืม
มันจะเป็นรอย มันจะรอยเขาเรียกบล็อกอ่ะ
มา
เนี่ยมันจะเป็นตรงเนี้ย จะเป็นแทบแทบทุกองค์
เที่ยงสิบนาทีติ่งเขาลืม
เนี่ยตรงฉายาเขาเนี่ยครับ
เดี๋ยวซื้อมาทำให้กิน
ตรง ถีตจิตโตเนี่ย ตรงถีเนี่ย จะมีรอยบากอยู่ตรงเนี้ย มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวทำตำหนิไว้ให้ดู
จอร์จมาก็
อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย
ไอ้จอร์จก็ยังไม่เห็นมาก็นั่งคุยกัน
ตรงอื่นก็เป็น เหรียญอื่นก็เป็นนะ ผมสังเกตดูมันเป็นทุกเหรียญเลย เป็นมากเป็นน้อยก็บางองค์ก็เป็นปืดลงไปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นน้อยนะครับ เนี่ย เป็นนิดหนึ่ง มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูบางองค์ เดี๋ยวดูเหรียญหนึ่งมีอยู่เหรียญหนึ่งที่ว่าเป็นปืดลงไปเลย เนี่ยครับ อืม มีรอยเหมือนกัน เอ๊ะเหรียญไหนเนาะที่เป็นปืดลงไปเลย ผมดูก่อน มีเหรียญหนึ่งที่ว่าเป็น เป็นปืดลงไปเลยนะครับ ไหนเนาะ อ่าอันนี้ นะครับ จะเป็นปืดลงไปเลยนะครับ เนี่ย มันปืดลงไปเลย เนี่ย ปืดยาวลงมาเลยนะครับ อืม แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็น เส้นแตกในตัวคำว่าพระอธิการนะคำว่าพระเนี่ย มันจะมีเส้นแตก เดี๋ยวลองขยายดูว่าจะมองเห็นไหม ถ้ามองตรงๆมันจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องตะแคง จะเห็นไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวมองก่อน
ไปไปไป ต้องส่งไปถึงแสง
อืม เดี๋ยวลองขยายให้ดูนะครับ ในนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองขยายให้ดูนะครับ มันจะมีภาพเพิ่มเติมมาให้
อยากอะไรป่ะ
ก็ อันนี้สายของหลวงพ่อนบนะ หลวงพ่อนบเสกให้ ท่านใดสนใจก็ ทักทายกันได้นะครับ
ซื้อในตลาด
จะมียอดแบ่งให้นิดหน่อยนะครับ ก็ท่านใดก็มีพระหลวงพ่อนบนะวัดเขาหวายบางรุ่นนะผมผมตอนนี้ผมเก็บแต่รุ่นแรกนะครับ ของวัดเขาหวาย ท่านใดมีก็ยินดีทักทายหากันได้นะครับ ก็มีพระเครื่อง จะปล่อยก็ติดต่อได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ จะขึ้นให้ชมนะครับ เดี๋ยวภาพเพิ่มเติมจะใส่ไว้ในนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ